สวัสดีจ้า ย่าหมุนเบลเยี่ยมสาวสกลคนภูพาน ช่องไลฟ์สไตล์พากินพาเที่ยว วันนี้มาตลาดจ้ะ มาดูพืชผักที่จะเตรียมปลูก ที่ตลาดนัด เริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าย่าหมุนยังไม่ยังไม่ซื้อหรอก มาดูไว้ สวนยังไม่ได้ ไอ้นั่นเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยจ้ะ ดูดู เนี่ยเขาขาย เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยโซนนี้จะเป็นดอกไม้ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยสวยมาก อันนี้เราจะไม่ถ่ายเอาคนนะคะ สงวนลิขสิทธิ์เดี๋ยวเขาจะว่าเอา แต่นี่ย่าหมุนก็ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะ ว่าจะซื้ออะไรมั่ง จะถ่ายอะไรมั่ง สวยจ้ะ เนี่ย ราคาแต่ละต้นเนาะ ใครชอบก็ซื้อ เริ่มแล้วนะคะ ตลาดดอกไม้ อันนี้อยู่ เลบูหรือดอเล่ อำเภอที่ย่าหมุนอยู่นะคะ สวยมากจ้ะ เราจะไม่ถ่ายเอาคนนะคะ เนี่ยมันจะเป็นเงาเงาแดด ตอนนี้ประมาณเที่ยง นี่ค่ะ สวยมากจ้ะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ คิดว่าชาวยุโรป ตอนนี้ พวกคุณแม่บ้านทั้งหลายก็คงจะเตรียมปลูกดอกไม้กันเนาะ นี่ค่ะ พืชพวกนี้ไอ้ดอกไม้พวกนี้จะเป็นหัวนะ ใช้หัวปลูก เนี่ย บางอย่างก็ใช้กิ่งก้านเสียบ สวยมากค่ะ แต่ละปี ถ้าอดใจไม่ไหวนะคะ เสียเงินไปเยอะเลยค่ะกับดอกไม้พวกนี้ แต่ปลูกแล้วมีความสุขก็ปลูกค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ถ่ายนี่ไป นี่ค่ะ วันนี้ ยังซื้อหิ้วกลับบ้านไม่ไหวจ้ะ โอ้สวยงามมากดูสินะ พวกนี้เขาจะใช้กิ่งนะคะ กิ่งตอน เสียบกิ่งสวยมาก นี่ค่ะ ดูไปพร้อมๆกันแดดส่อง นี่ถ่ายมุมนี้เห็นไหม อันนี้ตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะเริ่ม ดอกไม้ยังตุปุติปิอยู่นะคะ ยังดอกไม่ใหญ่พอ เดี๋ยวอีกหน่อยโห เบ่งบานชูช่อเลย นะ ผู้คน สวยมากจ้ะ เริ่มแล้วนะคะเพื่อนๆชาวยุโรปชาวตะวันตกตะวันออกโซนไหนที่อากาศเริ่มดีก็จะปลูกแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มแล้วค่ะ แต่บางอย่างก็ ต้องชะลอก่อนค่ะ วันนี้หิ้วกลับบ้านไม่ไหว นะคนขายเขาก็จะถือถุงเหน็บใส่ตูดไว้ ก่อนจะถ่ายย่าหมุนขออนุญาตเลยนะคะ คลิปนี้เข้ามาชมแล้ว ชอบใจช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าหมุนด้วยนะคะย่าหมุนจะพาไปเที่ยวเรื่อยๆค่ะ แล้วคอยชมนะคะแต่ละคลิป เนี่ยสวย สวยมาก หลงไหลมากจ้ะดอกไม้พวกนี้